วันนี้ก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของการทำบุญ อยากจะยกเรื่องหนึ่งมาเล่าให้ญาติโยมทั้งหลายฟัง เกี่ยวกับเรื่องของนางสุปวาสา นางสุปวาสาเนี่ยเป็นญาติของพระพุทธเจ้าฝ่ายโกริยะ นางสุปวาสาคนนี้ ตั้งครรภ์อยู่ ถึง7 ปี ครั้งนั้นพระพุทธเจ้าทรงประทับอยู่ใน กรุงโกริยะ พระองค์ประทับอยู่ตรงนั้น ทีนี้พระนางสุปวาสาเนี่ย มีความทุกข์ทรมานมาก เพราะตนเองเนี่ย ตั้งครรภ์อยู่7 ปี แล้วก็ปวดเจ็บสาหัสอีก7 วัน ไม่ยอมออก ก็เลยเรียกพระสวามีมาบอกว่า ขอให้พี่เนี่ยจงไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า แล้วก็ถามข่าวคราวพระพุทธเจ้าดู ว่าพระองค์เป็นยังไงสุขภาพร่างกายแข็งแรงไหม พอเป็นไปได้ไหม แล้วก็ ให้พระองค์จงมีความสุขความเจริญอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็บอกพระสวามีเนี่ยไปหาพระพุทธเจ้า พอไปแล้วพระสวามีก็กราบ บังคมทูลพระพุทธเจ้า แล้วก็ว่าตามที่นางสุปวาสา บอกมาแหละ ว่าขอให้พระองค์จงมีสุขภาพดีมีความสุข ฝ่ายพระพุทธเจ้าก็ได้ตรัส เหมือนกันว่า ก็ขอให้นางสุปวาสา ซึ่งมีพระครรภ์ได้7 ปีเนี่ย7 วันเนี่ย ขอให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บขอให้คลอดบุตรได้ง่ายๆนะ ให้มีสุขภาพแข็งแรง พระสวามีนั้นก็กลับไปพอกลับไปปรากฏว่า นางสุปวาสาเนี่ยคลอดลูกแล้ว นั่งเฉยอยู่แล้วสบายแล้วคลอดลูกแล้ว คลอดโดยง่ายนะ ทีนี้ พระสวามีนี้ก็เลยโอ้เป็นที่น่าอัศจรรย์ นะพระพุทธเจ้าทรงให้พรอย่างนี้นะ พระนางก็คลอดบุตรได้โดยง่าย แล้วก็มีสุขภาพแข็งแรง นะหายจากโรค ความเจ็บความปวดต่างๆนะจากนั้น พระนางสุปวาสาเนี่ยก็เลย สั่งให้พระสวามีเนี่ยบอกว่า หม่อมฉัน ทนทุกข์ทรมานกับการตั้งครรภ์มาเนี่ย ได้รับความทุกข์เป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นจึงขอนิมนต์พระพุทธองค์พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์500เนี่ยเข้าไปรับภัตตาหาร ที่ อยู่ที่พระราชนิเวศของพระนางเนี่ยตลอด7 วัน ทีนี้พระสวามีก็ ไปกราบทูลพระพุทธเจ้า แต่ว่าเผอิญ พระพุทธองค์พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์เนี่ยรับกิจนิมนต์ของ โยมอุปถากพระมหาโมคคัลลานะไว้แล้วจะไปรับนิมนต์ซ้อนเนี่ยไม่ได้อะ ทีนี้พระพุทธองค์ก็เลยตรัสเรียก พระมหาโมคคัลลานะเนี่ยมาว่าดูก่อนโมคคัลลา เธอจงไปพูดไปคุยกับโยมอุปถากของเธอสิ ว่าพระนางสุปวาสาเนี่ย ได้รับความทุกข์จากการตั้งครรภ์มา7 ปี 7 วันเนี่ย แล้วพระนางก็ปรารถนาจะถวายอาหาร ขอให้เธอเนี่ยจง งดเว้นแล้วก็ไปถวายอาหาร ต่อภายหลังเนี่ยจะได้ไหม ไปพูดคุยกับอุปถากของเธอสิ จากนั้นพระมหาโมคคัลลานะก็ไปแล้วก็เล่าเรื่องให้ อุปถากอุบาสกคนนี้ฟังว่า อุบาสก พระนางสุปวาสาเนี่ยได้มานิมนต์พระพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระสงฆ์ ให้ไปฉันที่พระราชวังเนี่ย ตลอด7 วัน ส่วนงานนิมนต์ของเธอเนี่ยพอจะ เอาเป็นวันอื่นได้ไหมหลังจากที่ฉัน ที่บ้าน ที่วังของนางสุปวาสา7 วันครบแล้วเนี่ย ค่อยถวายต่อทีหลังเนี่ยได้ไหม อุบาสกนี้ก็ว่าข้าแต่พระคุณเจ้า ถ้าพระคุณเจ้า รับรองสิ่ง3 อย่างเนี่ย ว่าจะไม่เกิดแก่ข้าพเจ้าได้เนี่ยข้าพเจ้าก็จะยอม หนึ่งก็คือ รับรองว่าโภคทรัพย์ของข้าพเจ้าเนี่ยจะไม่พินาศฉิบหาย ไปด้วยน้ำด้วยไฟด้วยลมด้วยอะไรละ ท่านจะรับรองได้ไหมว่าโภคทรัพย์ของข้าพเจ้าเนี่ย จะไม่พินาศฉิบหาย สอง ท่านจะรับรองชีวิตของข้าพเจ้าได้ไหม ว่าตลอด7 วันเนี่ยข้าพเจ้าจะไม่มีอันตรายในชีวิต จะไม่เจ็บไม่ป่วยไม่เป็นไม่ตายนั่นแหละ สาม ท่านจะรับรองศรัทธาความเชื่อ ของข้าพเจ้าได้ไหมว่าจะมั่นคงเหมือนเดิม ไม่งอนแง่นคลอนแคลน ไม่เสื่อมศรัทธาจาก พระศาสนาเนี่ย ท่านจะรับรอง3 อย่างนี้ได้ไหม พระมหาโมคคัลลานะก็เลยว่า อุบาสก อาตมารับรองได้2 อย่าง ก็คือหนึ่ง รับรองว่าภายใน7 วันเนี่ย โภคทรัพย์ของท่านจะไม่เป็นอันตราย จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น กับโภคทรัพย์ของท่านจะไม่เรียกว่าจะไม่มีไฟไหม้ไม่มีน้ำท่วมไม่มีลมพัดไม่มีโจรขโมยมาลักมาอะไรน่ะ เนี่ยรับรองได้ว่าภายใน7 วันเนี่ย ทรัพย์สมบัติของท่านจะไม่เป็นอันตราย สอง รับรองได้ว่า ภายใน7 วันเนี่ยชีวิตของท่านเนี่ย จะยังคงอยู่ จะไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บชีวิตจะไม่ล้มหายตายจากพูดง่ายๆรับรองได้ แต่ศรัทธาเนี่ย เรารับประกันไม่ได้ท่านต้องรักษาเอง ต้องดูแลเอง ศรัทธาเนี่ย ไม่สามารถจะรักษาได้ เพราะศรัทธามันเป็นเรื่องของใจนะญาติโยมทั้งหลาย เห็นไหมเมื่ออุบาสกคนนี้ฟังแล้วก็สาธุพระคุณเจ้า นะ เมื่อพระคุณเจ้ารับรองได้อย่างนั้นแล้ว รับรองว่าโภคทรัพย์ของข้าพเจ้าจะไม่พินาศฉิบหาย รับรองว่าชีวิตของข้าพเจ้าจะไม่ตกไม่ร่วงไปไม่ตายไปเนี่ย นะ ข้าพเจ้าก็จะขอยกงานนิมนต์ให้ นะส่วนศรัทธาเนี่ยข้าพเจ้าจะดูแลเอง จะรักษาเอง จะไม่ให้มีอะไรมา ทำให้เปลี่ยนใจ เสื่อมศรัทธาจากศาสนา นะข้าพเจ้าจะรักษาเองนะศรัทธาเนี่ย ว่าแล้วอุบาสกนี้ก็ มอบ งานนิมนต์ที่ว่า7 วันเนี่ย ให้ ท่านพระมหาโมคคัลลานะพร้อมด้วยพระสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานเนี่ย ไปรับไทยทานของนางสุปวาสา แล้วก็บอกว่าข้าพเจ้าจะถวายต่อภายหลัง จากนั้นพระมหาโมคคัลลานะก็ ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า แล้วก็กราบทูลเรื่องที่ว่านี่แหละ ว่าพราหมณ์นั้นยอมยกงานนิมนต์7 วันนี้ให้แล้วพระเจ้าข้า จากนั้นวันรุ่งขึ้น พระพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระสงฆ์เนี่ย ก็เลยเข้าไปฉันที่ พระราชนิเวศของนางสุปวาสา เมื่อเขาไปฉันแล้วเนี่ย นางสุปวาสาก็ดีใจนะ ดีใจที่เห็นพระพุทธเจ้าเขามารับอาหาร นะพระพุทธเจ้าก็ถามข่าวถามเรื่องนั้นเรื่องนี้ ว่าเป็นยังไงสบายดีหายจากโรคภัยไข้เจ็บ ขณะนั้นก็มี ลูกชายที่เพิ่งคลอดนะ เมื่อมา ถวายอาหาร ใกล้กับพระสารีบุตรนะพระสารีบุตรก็เลยถามว่าเป็นยังไงเจ้าหนู เจ้าอยู่ในท้องของแม่เนี่ยสนุกสุขสบายดีไหม7 ปี 7 วันเนี่ยอยู่ในท้องของแม่เนี่ย สบายดีไหม เด็กนั้นก็ว่าโอ้จะสบายอะไรพระคุณเจ้า ผมอยู่ในท้องของแม่เนี่ย อึดอัด เหม็นเปื้อนไปด้วยบุพโพโลหิต น้ำเลือดน้ำหนองอะไรเนี่ย ร้อนทุกข์ทรมานเป็นอย่างมาก จะสบายอะไรพระคุณเจ้า พระนางสุปวสาเมื่อเห็นลูกชายของตนเอง นะต่อมาก็เป็นพระศรีบาลีนี่แหละญาติโยมทั้งหลาย ลูกชายของตนเอง ได้มีอาการพูด กับพระคุณเจ้า พระสารีบุตร แล้วท่านพระสารีบุตรก็พูดกับลูกของตนเองอย่างดีเนี่ย พระนางสุปวสาก็ยิ่งมีความดีอกดีใจมีความสุข มากยิ่งขึ้น พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสถามว่าดูก่อนสุปวสา เธอ ยังอยากจะมีลูก อย่างนี้อีกสักกี่คน พระนางสุปวสาก็เลยว่าข้าพเจ้า อยากจะมีลูกอีกสัก7 คนพระเจ้าข้า นี่แหละท่านถึงว่าความไม่น่ายินดีเนี่ย ย่อมครอบงำผู้ประมาท ด้วยความน่ายินดี คือให้เราลืมความทุกข์ที่มี ตอนที่ตั้งครรภ์ได้7 ปีนะ หรือตอนญาติโยมตั้งครรภ์นะมันทุกข์ทรมานไหม แต่เมื่อเราได้ลูกออกมาแล้วเห็นลูกน่ารัก อ้วนท้วนสมบูรณ์ก็ลืมความทุกข์เห็นไหมลืมความที่ไม่น่ายินดี สอง ความทุกข์ย่อมครอบงำบุคคล ผู้ประมาท มาในรูปแบบของความสุข คือความทุกข์ เราทุกข์แต่ว่าเมื่อได้ลูกแล้ว ออกมาแล้วเนี่ย มันก็เพลินไปกับความสุข ที่เห็นลูกน่ารัก นะมันก็เลยลืมไป ลืมเหตุการณ์ลืมความทุกข์ ที่ว่าตนเองทุกข์ทรมานแค่ไหน ในการมีลูก ลูกออกมาเนี่ยกว่าจะคลอดออกมามันทุกข์ทรมานแค่ไหน มันลืมนะญาติโยมทั้งหลาย ก็ให้พิจารณาดู นี่อาตมาพูดให้ญาติโยมฟังเนี่ย ก็หมายถึง การที่อุบาสก ของพระมหาโมคคัลลานะ ที่ว่า ยอมสละกิจนิมนต์ ให้พระพุทธเจ้าไปฉันที่บ้านของนางสุปวสา ที่วังนะ ก็เพราะ อะไรอ่ะ คือท่านพระมหาโมคคัลลานะ ท่าน บอกว่ารับรอง ว่าโภคสมบัติ รับรองชีวิตจะไม่มีอันตราย แต่เรื่องศรัทธาเนี่ยโยมต้องรักษาเอง ก็เหมือนกับเราญาติโยมนี่แหละ ศรัทธาของเราในที่ใด ศรัทธาครูบาอาจารย์ศรัทธาในศาสนาคำสอนของพระพุทธเจ้า เรามีความเชื่อ เราฟังพระสงฆ์ท่านพูดท่านแสดงให้ฟัง เมื่อเรามีศรัทธา มีความเชื่อ เราก็ต้องพยายามรักษาความเชื่อ รักษาศรัทธาของเราไว้นะญาติโยม มันเป็นเรื่องเฉพาะตน ที่เราจะต้องรักษา ด้วยตนเอง สิ่งอื่นๆเนี่ย แม้แต่ทรัพย์สมบัติข้าวของเงินทอง คนอื่นอาจจะรักษาให้เราได้ หรือแม้แต่ชีวิต ก็อาจจะมีคนมาดูแลมารักษา ให้ชีวิตเราปลอดภัยได้ จะเป็นอะไร ถ้าไม่เหลือ วิสัยจริงๆก็ คงไม่มีปัญหา ตลอด7 วันที่ท่านพระมหาโมคคัลลานะพูดเนี่ย แต่ว่าเรื่องศรัทธาเนี่ย มันอาจจะเปลี่ยนใน กระทันหันขึ้นมาเลยก็ได้ พระพุทธเจ้าไม่รับนิมนต์กับผมเหรือถ้างั้นก็ไม่เป็นไรผมจะไป ศรัทธาที่อื่นไปถวายที่อื่นนี่ก็ได้นะ อาจจะด่าอาจจะว่า ทำลายศรัทธาทำลายความเชื่อ ของตนเองเลยก็ได้ นะเพราะฉะนั้น เรื่องธรรมะ เรื่องศรัทธาเป็นต้น ญาติโยมทั้งหลายก็ต้องพยายาม รักษาด้วยตนเอง นะมันเป็นความ เรียกว่าธรรมะ ในส่วนหนึ่ง นะไปอยู่ไหนก็ รักษาให้มันดี ศรัทธาเนี่ย แม้นจะมีใครมาบอก มาว่า ให้เราเปลี่ยนศรัทธาเปลี่ยนความเชื่อ เราก็ไม่เปลี่ยน เหมือนกับนางอัมพปาลี นางอัมพปาลีนี่เป็นหญิงโสเภณีนะ วันหนึ่งนางได้ขับ รถม้ารถสมัยก่อน ออกไปหาพระพุทธเจ้า ที่วัด เมื่อไปแล้วก็ไปนิมนต์พระพุทธเจ้า ให้มาฉันที่บ้านของตนเอง แต่เช้านะพระพุทธเจ้าก็รับนิมนต์ของนางอัมพปาลี เมื่อรับนิมนต์แล้ว นางอัมพปาลีนี่ดีใจ ก็ขับรถกลับมาที่บ้าน ขณะที่ระหว่างทางนะ ก็มีพวกพระราชกุมารกษัตริย์ลิชวี ประมาณ500คนเนี่ยขับรถคนละคันคนละคันนะ รถม้าสมัยก่อนนะญาติโยม ขับรถคนละคันละคัน ปรากฏว่า รถมันกระแทกกันทำให้รถ เกิดเสียหาย แล้วก็หยุดคุยกันเนี่ย พวกพระราชกุมารก็ว่าเจ้ารีบไปไหนทำไมเจ้าถึง ไม่ดูมั่งว่าขับรถมานี่ ไม่ให้มัน เบียดเสียดกันมันแซงอะไรกันเสียหายเนี่ย มาเนี่ยทำไมเจ้าไม่ดู นางอัมพปาลีก็เลยว่าวันนี้ข้าพเจ้าดีใจ ที่ได้นิมนต์พระพุทธองค์เนี่ยให้ไปฉัน ที่บ้านของตนเอง แล้วพระองค์ก็รับแล้ว นี่เราก็ได้รับบาตรของพระองค์มาเนี่ย พวกพระราชกุมารเหล่านี้ก็คิดจะไปนิมนต์พระพุทธเจ้าเหมือนกัน จากนั้นก็เลยว่าดูก่อนนางอัมพปาลี เราขอ ซื้อขอแลกเปลี่ยนกิจนิมนต์นี้กับเจ้านี่ได้ไหม คือเราจะให้เจ้าด้วยเงิน 1,000 กหาปณะ เจ้าจะยอมสละ พระพุทธเจ้าเนี่ยให้มาฉันที่ วังของเราได้ไหม เนี่ยเราก็ตั้งใจจะมานิมนต์เนี่ย นางอัมพปาลีก็ว่าโอ้ไม่ได้หรอก เพราะการที่บุคคลจะได้นิมนต์พระพุทธเจ้าไปฉันที่บ้านเนี่ยมันเป็นลาภอันยิ่งใหญ่ ที่พระพุทธเจ้าจะรับนิมนต์ไปฉันที่บ้านของใครเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆฉะนั้นวันนี้เป็นลาภของข้าพเจ้าแล้ว ท่านจะเอาเงินเอาอะไรมา ซื้อ แลกเปลี่ยนเนี่ยข้าพเจ้าก็ไม่ยอม จากนั้นพวกพระราชกุมารก็เลยว่าเอา 1,000 ไม่ได้เอาเพิ่มราคาขึ้นไปอีก เป็นหมื่นเป็นแสนนู่นล่ะ นางอัมพปาลีก็ว่าไม่ได้ จะเท่าไหร่ก็ไม่ยอมขายให้ จากนั้นพวกพระราชกุมารก็เพิ่มราคาขึ้น พระนางอัมพปาลีก็ไม่ยอม แล้วก็บอกว่าแม้นพระลูกเจ้าทั้งหลายจะแบ่ง สมบัติในกรุงไพศาลี ให้ข้าพเจ้าครึ่งหนึ่ง ข้าพเจ้าก็ไม่ยอมสละ กิจนิมนต์ ที่ได้พระพุทธเจ้าไปฉันที่บ้านตนเองเนี่ยไม่ยอม นะแล้วนางอัมพปาลีเนี่ยก็กลับบ้านของตนเอง นี่ญาติโยมเห็นไหมว่าคนที่เขามีศรัทธาเนี่ย จะเอาเงินเอาทองมาซื้อ มาแลกเปลี่ยน กับกิจนิมนต์ เหมือนกับนางอัมพปาลีเนี่ย พวกพระราชกุมาร500ขอซื้อกิจนิมนต์ ให้นิมนต์พระพุทธเจ้าไปฉันที่วังเนี่ย พระนางก็ไม่ยอม จะให้ราคาเท่าไหร่ก็ไม่เอาไม่ยอม เนี่ยเขามีศรัทธานะญาติโยมทั้งหลาย เพราะฉะนั้นเราไปอยู่ที่ไหนต่างบ้านต่างเมือง ต่างประเทศที่ไหนก็ตาม ศรัทธาเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเรา ไม่สามารถไปหาซื้อได้ ไปซื้อไปอะไรที่ไหนก็ไม่ได้ เราต้องปลูกฝังด้วยตนเองรักษาด้วยตนเอง นะศรัทธาเนี่ยคือความเชื่อ เราต้อง มารักษาเราต้องปลูกฝังด้วยตนเอง รักษาศรัทธาความเชื่อของเรา ให้มันดี ในการทำบุญในการ ที่เรา นับถือศาสนา เหล่านี้ นะพระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสสอน ศรัทธาเนี่ยถือว่าเป็นธรรมอันดับหนึ่งเลย ศรัทธาคือความเชื่อเนี่ย ศรัทธาเรื่องกรรมว่าเป็นกรรมเนี่ยกรรมเนี่ยมันมีจริงมันไม่ใช่เรื่องพูดเล่นๆศรัทธาก็คือเชื่อว่า คนทั้งหลายเกิดมานี่มาจากผลของกรรม วิปากศรัทธา คนเกิดมารูปร่างหน้าตาขี้เหร่สวยหล่อ ร่ำรวยอายุยืนอายุสั้น โรคมากโรคน้อย เป็นคนผิวพรรณดีผิวพรรณทราม เป็นคน โง่เป็นคนฉลาดเป็นคนยศสูงยศต่ำเป็นคนเกิดในตระกูลสูงตระกูลต่ำ นี่เหล่านี้นะล้วนแต่เป็นผลของกรรม คือวิปากศรัทธาแล้วก็ กัมมัสสกตาศรัทธา เชื่อว่าสัตว์ทั้งหลายเนี่ยมีกรรมเป็นของตนเอง คือแต่ละคนเนี่ย ทำกรรม ก็เป็นของตัวเอง โอนให้ใครไม่ได้ ใครทำคนนั้นได้ เนี่ยเชื่อเรื่องกรรม ว่าสัตว์ทั้งหลายเนี่ยทำอะไรเนี่ย คนนั้นแหละย่อมได้รับ และสุดท้ายก็คือตถาคตโพธิศรัทธา เชื่อในปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ว่าพระพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้วสอนไว้ดีแล้วถูกต้องแล้วเนี่ย นี่แหละญาติโยมเพราะฉะนั้น เราก็ขอให้ รักษาศรัทธาเชื่อมั่น ในหลักธรรมคำสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้มันดีรักษาให้มันมั่นคง นี่เป็นต้น นะเอาอาตมา พูดมาก็คิดว่าพอสมควรแก่เวลาแล้ว ในที่สุดนี้ก็ขออำนวยอวยพร อ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัย บุญกุศลคุณงามความดีทั้งหลาย จงเป็นผู้เจริญด้วยอายุวรรณะ สุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยทั่วกันจงทุกท่านทุกคนเทอญ